Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur หรือ ผู้ประกอบการวันหยุดนะครับสำหรับท่านที่ฟังตรงวันแล้วฟังตอนเช้าเนี่ยนะ เมื่อกี้ก็บอกเช้าวันเสาร์ บางคนอาจจะฟังตอนบ่ายก็ได้ หรือว่าตอนเย็นก็ได้นะครับ ก็วันนี้จะหยิบหนังสืออีกเล่มนึงมารีวิวให้ท่านฟังนะครับ หนังสือคือสำเร็จนอกกรอบเขียนโดยคุณดิววีรวัฒน์วลัยเสถียรนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักคุณดิว พอสมควรนะเห็นคุณดิวทำคอนเทนต์อยู่อยู่เยอะพอสมควรโดยเฉพาะคอนเทนต์กับคุณ ซี เค นะครับ แต่ก็ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ต้องขอบคุณคุณตัวสมาชิกบุ๊คขับนะฮะได้กรุณาซื้อเล่มนี้เป็นของขวัญวันปีใหม่มาให้อ่าน ซึ่งมีลายเซ็นคุณดิวมาด้วยก็ก็ดีใจนะครับ แต่อ่านแล้วเนี่ยคุณดิวเป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นนักลงทุนด้วย ก็เลยได้ข้อคิดเกี่ยวข้องกับการจัดการการเงิน การจัดการธุรกิจ ซึ่งก็เลยนึกถึงคนฟังรายการผู้ประกอบการวันหยุด ซึ่งผมคิดก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ อ่านแล้วได้ข้อคิดมาทั้งหมด สิบเก้า ข้อก็นำมาฝากในรายการนี้เลย ข้อที่หนึ่งนะครับ คนที่ไม่ชอบเรียนหรือเรียนไม่เก่งไม่ได้แปลว่าคนนั้นโง่นะครับ คุณดิวก็เล่าชีวิตคุณดิวให้ฟังว่าคุณดิวก็อาจจะไม่ได้คนแบบโอ้โหเรียนเก่งเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองอะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าอาจจะต้องแยกแยะกันระหว่างความฉลาดความโง่กับผลการเรียน แค่เราเรียนแล้วเราเรียนไม่เก่งหรือเรียนแล้วไม่ชอบเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำทุกเรื่องไม่สำเร็จหมดนะครับคุณดิวก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ไม่ได้เป็นนักเรียนอย่างที่บอกสุดยอดเรียนเก่ง แต่คุณดิวก็ต้องต้องยอมรับว่าก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจ หลายคนเอ่ออาจจะคิดว่าคุณดิวเนี่ยเป็น เป็นคนที่รวยมาตั้งแต่ดั้งเดิม แน่นอนคุณพ่อคุณคุณดิวนะครับก็เป็นคนที่ที่เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นนัก นักจะเรียกว่าทำธุรกิจประสบความสำเร็จเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จก็จริงนะแต่คุณดิวก็เขียนหนังสือไว้ชัดเจนว่า เอ่อมรดกคุณดิวยังไม่ได้เลยนะคุณดิวก็ก็เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา แต่ก็แน่นอนคุณดิวก็พูดนะบอกว่าก็ไม่ได้แปลว่าเริ่มต้องเริ่มจากศูนย์หรือติดลบนะ แต่แต่อย่าเอาเหตุผลเนี้ย มาเป็นมาเป็นเหตุผลที่จะบอกว่าอ๋อคุณดิวทำได้นี่เพราะคุณพ่อรวยคนอื่นทำไม่ได้หรอกซึ่งซึ่งนำไปถึงข้อสองเลยฮะ อย่าเอาคำว่าไม่มีเงินมาเป็นข้ออ้างในการไม่เริ่มต้นทำอะไรครับ เราสามารถเริ่มจากความรู้ความสามารถหรือทักษะก็ได้ ข้อนี้ผมคิดว่าเอามา apply หรือว่ามาประยุกต์กับการเป็นผู้ประกอบการวันหยุด ได้อย่างดีเลย เพราะว่ากฎข้อหนึ่งอย่าเรียกว่ากฎเลย ข้อแนะนำดีกว่า ข้อแนะนำข้อหนึ่งของการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดที่ผมมักจะพูดอยู่เสมอก็คือ อย่าลงทุนเยอะ เพราะ หลายสาเหตุนะการลงทุนเยอะมีความเสี่ยง เราเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการ ประสบการณ์เราก็น้อย ความรู้เราอาจจะยังไม่เยอะมาก แล้วเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะใช่หรือไม่ใช่ เป็นสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบ แล้วก็เราจะทำได้ดีหรือไม่ดีไม่รู้ แต่ว่าเราเอาแบบเงินทั้งชีวิตมามาเสี่ยงเนี่ย ผมคิดว่าอันตรายมาก แล้วเราจะเกิดความเครียด พอบอกว่าห้ามลงทุนเยอะคนก็อาจจะบอกว่าแล้วจะทำอะไร ก็อย่างที่คุณดิวพูดแล้วผมก็เคยเล่าให้ฟังด้วยนะ พวก ธุรกิจที่มันใช้ความรู้ความสามารถหรือทักษะเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลย เช่นคุณมีความรู้เรื่องการถ่ายรูปนะ คุณเปิดคอร์สสอนถ่ายรูปเนี่ยถามว่าคุณลงทุนอะไรอะ ไม่มีเลยเนาะ ประกาศลง Facebook ว่าเออใครสนใจอยากที่จะฝึกถ่ายรูป มีคอร์สเรียน สาม ชั่วโมง ราคาคนละเท่านี้เท่านี้ นะถามว่าคุณใช้เงินไหม แทบไม่ได้ใช้เลยนะ โพสต์ Facebook ก็โพสต์ไป เอาถ้าจะแบบอยากให้คนรู้รู้เยอะก็ boost post ซึ่งก็อย่าไป boost แบบแบบหลายแสนหลายล้าน อย่าไป boost ขนาดนั้นเนี่ย boost แบบเท่าที่คุณจะยอมยอมยอมจ่ายได้สมมติพันหนึ่งเนี่ยให้คนรู้จักหน่อย อาจารย์ไม่มีคนสมัครเลย ก็ก็ไม่เสียอะไรเสียเงินไปพันหนึ่งค่า boost post ถ้าไม่มีเลย ถ้ามีคนสมัครก็ก็ก็ได้ค่าคอร์สมาละ ห้าคนเองอาจารย์ห้าคนห้าคนหักสมมตินะสมมติ สมมติ สองพัน บาทก็ได้หมื่นหนึ่งละ หมื่นหนึ่งเนี่ยหักค่าคอร์ส ไอ้ boost post ไปพันหนึ่งก็ได้ เก้าพันละ คราวนี้ที่เหลือคือเราก็ต้องไป เช่าห้องก็อย่าไปเช่าโรงแรมสุดหรูฮะ คุณก็ไปเช่าที่แบบพอได้นะผมก็ไม่ได้บอกว่าต้องแบบแบบแย่มากๆนะแต่ว่า คนมาเรียนจ่าย สองพัน เขาก็ไม่ได้ expect ว่าคุณจะต้องเป็นโรงแรมห้าดาวอะ กำไรอาจจะยังไม่เยอะครับเพราะว่าคุณอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักแต่ทำแบบนี้เราไม่ต้องใช้เงิน ลงทุนเยอะแยะมากมายครับเอาอาจารย์ถ้าเกิดแบบมันน้อยไปผมว่าไม่คุ้มนะห้าคนผมไม่ผมไม่ผมไม่ จัด คุณก็แค่อีเมลไปบอกคนห้าคนนั้นนะว่าเออสรุปจำนวนคนมันน้อยไปก็เลยยังไม่จัดรอบนี้นะครับจบ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับเพราะว่าโรงแรมเนี่ยคุณก็ไม่ได้ไปจ่ายเงินก่อนนะครับ คุณจ่ายเมื่อมันมันเกิด การ booking ชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณดูคนแล้วมันไม่ไม่ถึงคุณก็แค่ cancel ไปโรงแรมก็บอกโทรไปบอกเขาว่าเออที่ถามวันไว้ยังไม่ book เนาะ เท่านั้นเท่านั้นเองนี่ยกยกตัวอย่างที่มันเริ่มต้นจากความรู้หรือความสามารถเช่นคุณถ่ายรูปเก่งเมื่อกี้คุณไม่คุณไม่อยากสอนใครเพราะว่าคุณอาจจะ พูดไม่เก่ง แต่คุณถ่ายเก่งคุณโพสเลย ใครอยากให้เราไปถ่ายรูปงานรับปริญญาถ่ายรูปวันแต่งงานบอกเรานะเราถ่ายให้ได้ คิดเลยตามเรทว่าจะคิดวันละเท่าไหร่ชั่วโมงละเท่าไหร่ก็ว่าไป ไม่มีคนติดต่อมาเลยก็ไม่ได้ไม่ได้เสียเงินอะไรครับเพราะเราก็ถ่ายรูปอยู่แล้วกล้องก็มีอยู่แล้ว อารมณ์อารมณ์คล้ายๆแบบนี้นะครับ ข้อสามครับเมื่อทำธุรกิจ เมื่อมันเราเราพลาดนะทำธุรกิจเมื่อผิดพลาดให้รู้จักยอมรับปรับปรุงแก้ไข ไม่ใช่เอาแต่แก้ตัวอ่า หนังสือไม่ได้เกี่ยวกับผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ แต่ว่าผมจะเชื่อมโยงให้ เพราะว่ามันคนฟังรายการนี้ก็เป็นผู้ประกอบการวันหยุดกันนะครับ หรือสนใจเนาะ เราทำธุรกิจแล้วมันพลาด สมมุติว่าเรา ขายคุกกี้แล้วกัน แล้วคุณดัน สั่งวัตถุดิบมาไม่พออ่าทำให้เกิดความผิดพลาดว่าลูกค้าสั่งของมาเยอะ แล้วคุณก็ ไม่สามารถที่จะส่งได้ทันนะสมมติสมมติเอาแบบง่ายๆแบบนั้นนะข้อผิดพลาดแบบนั้น คุณก็ต้องยอมรับครับว่าอันนี้ต้องขอขอโทษลูกค้าก่อนเลยว่าต้องขออภัยลูกค้าเป็นอย่างสูงนะที่เราส่งเลทไปสองวันหรือวันนึง แล้วก็วันหลังก็พยายามปรับปรุงแก้ไขเนาะ ถ้าคุณสั่งวัตถุดิบไม่พอคุณอาจจะต้องสั่งเผื่อไว้หน่อย แต่ถ้าเกิดคุณเอาแต่แก้ตัวนะเออไม่ใช่ความผิดของผมอันเนี้ยเออมันเป็นซัพพลายเออร์เขาส่งมาช้าเองผมไม่เกี่ยว ลูกค้านอกจากลูกค้าหงุดหงิดคุณแล้วนะเพราะเขาไม่สนใจหรอกว่าซัพพลายเออร์ส่งช้าไม่ส่งช้าคุณนั่นแหละสั่งแล้วมาส่งไม่ทัน ตัวเราเราจะไม่เราจะไม่แก้ไขด้วยนะครับเพราะเราแต่โยนความผิดไปให้คนนู้นคนนี้ ถ้าคุณคิดว่าซัพพลายเออร์เจ้านี้ไม่น่าเชื่อถือคุณก็ต้องเปลี่ยนจริงไหม แต่ถ้าเกิดคุณเอาแต่แบบโยนความผิดอ่ะคุณก็คุณก็ไม่พัฒนานะครับ ข้อสี่ครับ อยากรวยต้องหาเงินหลายช่องทางและรู้จักเอาเงินไปลงทุน อันนี้ก็ตรงกับการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดนะครับว่าเวลาเราทำผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยอย่างน้อยๆเป็นช่องทางที่สองแล้วเพราะการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยเรามีรายได้จากงานประจำอยู่แล้ว อันนี้อันนี้ confirm จากคุณดิวว่าเฮ้ยคุณจะมารวยจากเงินเดือนอย่างเดียวยากมากนะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช่แบบ ซี อี โอ บริษัทที่เงินเดือนเป็นล้านหรือหลายแสนเนี่ยโอกาสที่คุณจะมีเงินเหลือเก็บมันก็จะน้อยเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคุณเป็นพนักงานประจำทั่วไปเงินเดือน สองหมื่น สามหมื่น แต่คุณมีผู้ประกอบการวันหยุดมาเป็นช่องทางเพิ่มเนี่ยอันนี้อันนี้มีโอกาสรวยมากขึ้น แล้วได้เงินจากผู้ประกอบการวันหยุดไม่ใช่เอาไปใช้หมดฮะ หักไว้เอาเงินไปลงทุนจะช่วยได้นะครับ ข้อห้าครับการหาเงินว่ายากแล้วการรักษาเงินให้คงอยู่ยากยิ่งกว่า อันนี้อันนี้ผมเตือนเป็นคล้ายๆเป็นข้อคิดด้วยนะครับ คือเวลาเราได้เงินเดือนเพิ่มเนี่ยสังเกตไหมบางทีรายจ่ายมันเพิ่มเฉย แล้วไปไปมาๆนะบางคนคิดว่าเงินเดือน สองหมื่น ไม่มีเงินเก็บเลยถ้า สามหมื่น จะเก็บได้หมื่นนึงไม่จริง สามหมื่น ก็ไม่มีเงินเก็บ หรือบางที สามหมื่น ดันติดลบอีกเพราะว่าเราดันไป spending เราไม่ได้รักษาเงินที่ที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ พอยิ่งมีเงินยิ่งแบบ อยากซื้อนู่นซื้อนี่เต็มไปหมดเนี่ย อันนี้ต้องต้องระวังตัวตัวเองนะครับบางคนมีเงินเป็นแสนเนี่ยติดลบเลยทั้งทั้งที่ตอน สองหมื่น ยังไม่ติดลบนะอย่างเงี้ย ข้อหกครับอย่าซื้อหุ้นตามคนอื่นให้ซื้อหุ้นตัวที่เราศึกษามาอย่างถ่องแท้จะดีกว่า คุณดิวบอกว่ามีคนถามคุณดิวเยอะนะซื้อหุ้นตัวไหนซึ่งคุณดิวบอกว่าที่ไม่บอกเนี่ยไม่ได้ห่วงความรู้แต่กลัวว่ามาซื้อตามแล้วเจ๊งเพราะคุณดิวซื้อตอนนั้นเนี่ยราคามันต่ำมากคุณดิวดูศึกษาดีแล้วแล้วบางทีคุณดิวซื้อเนี่ยคุณดิวก็ตามตามศึกษานะว่าผลประกอบการเป็นยังไงนู่นนี่นั่นคนซื้อตามไม่ศึกษาเนี่ยสมมุติว่าคุณดิวไปพบว่าพื้นฐานมันเริ่มไม่ดีแล้วคุณดิวขายคุณดิวก็ไม่ได้มาบอกนี่ไอ้นั่นก็ซื้อตามถือไปแล้วก็เจ๊งแล้วตอนสุดท้ายคุณดิวก็บอกเดี๋ยวก็มาด่าผมว่าหลอกให้ซื้อตัวนั้นตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อหุ้นนะผู้ประกอบการวันหยุดได้เงินจากผู้ประกอบการมาทำผู้ประกอบการวันหยุดมามาซื้อหุ้นเนี่ยศึกษาหุ้นครับ เอาตัวที่เรารู้จักถ่องแท้ตัวที่เราชอบตัวที่เราอินกับมันแล้วก็ติดตามสตอรี่ติดตามเรื่องราวจะดีกว่าที่ไปซื้อตามคนอื่นเขา ข้อเจ็ดครับทำธุรกิจอย่าคิดเล็กคิดน้อยครับจริงใจซื่อสัตย์เราจะประสบความสำเร็จ คิดเล็กคิดน้อยคือแบบเอาเปรียบนิดเอาเปรียบหน่อยเราก็เอาอะอย่าอย่าทำแบบนั้น ใจกว้างหน่อยคือไม่ใช่ถึงกับขนาดว่าแจกฟรีอะไรเงี้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องขนาดแจกฟรีครับแต่คิดเล็กคิดน้อยเนี่ยบางทีแบบสมมุติว่าจ้างถ่ายรูปนะผมยกตัวอย่าง ถ่ายรูปสมมุติคิดชั่วโมงละ สองพัน อ่ะอันนี้มั่วนะครับผมไม่ผมไม่รู้เรทนะฮะต้องต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน เขาเรียกรับจ้างถ่ายรูปท่านจะมาว่าผมว่าเฮ้ยถูกไปอะไรเงี้ย แต่คราวนี้สมมุติว่ามันเกินเวลาไป สิบห้านาที คุณคิดคิดเล็กคิดน้อยนี่คือคิดสิบห้านาทีก็คิดนะ นึกออกไหมงั้น สองพันสองร้อย แล้วกันอะไรเงี้ย คือคือมันก็ได้แหละแต่ว่ามันแบบมันนิดเดียวอะแต่ผมไม่ได้บอกว่าโอ้โหจ้างชั่วโมงนึงใช้มันห้าชั่วโมงก็อย่าอย่าอันนั้นไม่ไม่ไม่เรียกว่าคิดเล็กคิดน้อยนะนี่มันเกินสโคปไปเยอะแต่นี่มันเกินสโคปไปไม่สักสิบนาทีห้านาทีเนี่ยไม่ไม่ต้องคิดเป็นหลักหลักสิบหลักร้อยหรอกนะครับ แล้วก็จริงใจซื่อสัตย์นะเขาจ้างมาชั่วโมงนึงไม่ใช่มาสามสิบนาทีแล้วกลับบ้าน ถ้าทำตรงไปตรงมาอย่าคิดเล็กคิดน้อยเราจะประสบความสำเร็จนะครับ ข้อแปดครับความใจแคบจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิต อย่างผมยกตัวอย่างเคสเมื่อกี้ ถ่ายรูปแล้วคุณใจแคบมากเกินมาหนึ่งนาทีคุณก็ไม่ยอม ก็ก็ก็ได้ครับเขาก็อาจจะยอมตามที่คุณข้อกำหนดแหละเราตกลงกันชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีก็ไม่ได้โอเคแต่วันหลังเนี่ยเขาจะแนะนำเรากับญาติเขาไหมกับพี่น้องเขาไหมว่าคนถ่ายรูปคนนี้ดี ก็คงไม่เพราะคุณใจแคบมาก อีกนั่นแหละบางคนก็บอกว่างั้นแปลว่าจ้างเราชั่วโมงนึงมาใช้เราห้าชั่วโมงได้ไหมก็มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นอันนั้นมันก็ไม่ใช่เรียกว่าใจแคบนะแต่ถ้าเกิดจะต้องใช้งานมากกว่าที่ตกลงกันห้าเท่าเนี่ยมันก็ต้องต้องมาตกลงกันใหม่หรือว่าค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอันนั้นทุกคนเข้าใจดีแต่ใจแคบคือแบบนิดๆหน่อยๆก็ไม่ยอมนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะครับก็ต้องระวังตรงนั้นด้วยนะครับ ข้อ เก้า ครับ ผู้ใหญ่ก็สามารถเรียนรู้จากคนที่เด็กกว่าได้ ไม่ได้เป็นสิ่งน่าอายใดๆเลย ผมจะบอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้เก่งมากนะครับ ผมผมชอบเห็นคนที่อายุเยอะๆ บางคนแล้วกันนะ ไม่ได้ทุกคนเนี่ยชอบเหมือนเด็กสมัยนี้แย่อะไรเงี้ย คือผมว่าทุกสมัยเป็นเหมือนกันหมดแหละ เราคนละเจนกัน แล้วทุกสมัยมันมีทั้งข้อดีและข้อข้อแย่ครับ สมัยตอนเราเด็กๆอ่ะ ผมผมเจน X นะ เราก็โดนคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่พูดเหมือนกันว่าเด็กสมัยเนี้ยจุดๆๆเหมือนกันเหมือนเด็กที่เราพูดกับเด็กเนี่ย แต่เราเข้าตัวรอดมาได้เนาะ เพราะว่าเราก็จะมีจุดเด่นบางบางเรื่อง จุดด้อยเราก็มีฮะ ผมว่าเด็กสมัยนี้ก็เหมือนกันครับ คราวนี้อย่าไปตีขลุ่มหรือว่าอย่าไปสรุปง่าย ๆว่า โอ้ยเด็กไม่มีอะไรหรอกไม่มีความรู้เท่าเรา คือถ้าเกิดเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเรามีอีโก้สูงอะเราจะไม่ได้เรียนรู้จากเด็ก ๆ เลยนะครับ เด็กๆเก่งหลายเรื่องนะครับ นั้นขอความรู้จากเด็กเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งน่าอายเลยนะ ผมเล่าประสบการณ์ผมให้ฟังเพิ่มเติมครับ ตอนที่เกิดโควิดใหม่ๆ แล้วมีการสวิชเป็นการสอนออนไลน์อ่ะผมยังไม่รู้จักเครื่องมืออย่าง Microsoft Teams ไม่ไม่รู้จักเครื่องมืออย่าง Zoom เลยนะครับ ผมรู้จักแค่ Facebook Live แล้วผมจำได้เลยว่าคลาสออนไลน์คลาสแรกผมที่ผมทำเนี่ยคือการไลฟ์ Facebook ให้นักศึกษาเรียน จนลูกศิษย์ผมอะซึ่งเด็กกว่าผมเยอะแยะ บอกอาจารย์ครับ Zoom ดีกว่าครับ ผมก็ถามเขาว่า Zoom ใช้ไง ตอนนั้นไม่รู้นะครับ แล้วเขาก็สอนผมบอกง่ายมากอาจารย์ จบ หลังจากนั้น Zoom ซึ่งซึ่งดีกว่า Facebook Live เยอะแยะเลยครับนั้นเราเราเรียนรู้จากคนที่เด็กกว่าได้ ปัจจุบันก็ยังเรียนรู้นะฮะหลาย ๆ เรื่องเขามีความเชี่ยวชาญเขาเขาเก่งนะครับ สิบ ครับ คนที่มามาหาเราตอนเรามีเงินไม่ได้เป็น connection ที่ดีเสมอไปครับ มันจะมีคนที่เห็นแก่ตัวหวังผลประโยชน์จากเราก็มีไม่น้อย จริง ๆ นะครับ ถ้าใช้เงินในการสร้าง connection เนี่ย มันอาจจะดึงดูดคนที่ชอบเงินไง ผมไม่ได้บอกคนที่ชอบเงินไม่ดีนะ แต่ว่าบางทีมันก็มีคนที่หวังผลประโยชน์ เข้ามาเพราะว่าเรารวย เข้ามาเพราะเรามีเงิน ก็ก็อาจจะไม่ใช่ connection ที่เราอยากได้สักเท่าไหร่ ข้อ สิบเอ็ด ครับ connection ที่ได้มาจากเงินจะไม่ยั่งยืน เงินหมด connection ก็หมด แน่นอนเขามาจากเงินไงดังนั้นคุณไม่มีเงินปุ๊บเขาเขาไม่มาเขาไม่คุยกับคุณหรอกนะโทรไปหาก็ไม่รับนะ แต่ connection ที่สร้างจากความสามารถจะอยู่ยั่งยืนกว่า การทำธุรกิจการเป็นผู้ประกอบการวันหยุด connection ก็จะช่วยนะครับ ถ้าเกิดมีคนที่เรารู้จัก แต่ถ้าเกิดเรารู้จักเพราะว่าเขาคิดว่าเรารวย หรือเรารวยจริง ๆ แหละ แต่ว่าแบบนั้นนะมันมาเพราะเพราะเงินอย่างที่ผมบอกมันเป็นมันเป็นเงินอย่างเดียวที่ดึงเขามา ถ้าเงินเราหมดด้วยเหตุผลใดก็ตาม หรือไม่หมด แต่เขามาแล้วเขาขอนู่นขอนี่แล้วคุณไม่ให้อ่ะเขาก็จะไปเลยนะ แต่ connection ที่มาจากความสามารถในความสามารถมันไม่มีหมดหรอกมันมันจะยังอยู่ แต่เราก็ต้องอัปเดตความสามารถเรานะ คนก็จะช่วยเหลือกันได้ พูดคุยกันได้ อย่างเช่นคุณถ่ายรูปเก่งเนี่ย ยังไงก็ตามนะ เพื่อนฝูงคุณเขาก็เข้ามาเพราะว่าความเก่งคุณเนาะเขาก็จะมาชวนคุณถ่ายรูปเอางานมาให้นู่นนี่นั่น มันก็จะเป็นเคสที่ยั่งยืน ดีกว่าดีกว่าสร้าง connection ด้วยเงินอย่างเดียว สิบสอง ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ คุณดิวบอกเอาเงินที่ได้จากธุรกิจไปทำสิ่งที่ชอบ อย่าเอาสิ่งที่ชอบมาทำธุรกิจ มุมคืองี้ฮะ สิ่งที่ชอบบางครั้งเนี่ยมันไม่เหมาะที่จะทำธุรกิจ ผมผมเคยแนะนำบอกว่าการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ย ส่วนหนึ่งที่สามารถเริ่มได้คือเริ่มจากสิ่งที่เราชอบ เพราะว่าในวันหยุดถ้าเราทำสิ่งที่เราเกลียดเนี่ย เราคงทำได้ไม่นานหรอกทำได้แค่เดือนเดียวเราก็อยากเลิกแล้วเพราะมันเกลียด ให้เอาสิ่งที่ที่ชอบเนี่ยมาทำแต่ผมมีโจทย์ด้วยว่ามันไม่ได้แค่สิ่งที่ชอบอย่างเดียว มันจะต้องสามารถทำเงินได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดิวก็จะบอกว่าอย่างนี้ถ้าคุณเริ่มต้นจะเอาสิ่งที่ชอบมาทำธุรกิจเนี่ย บางทีมันไม่ทำเงินแล้วมันเจ๊งด้วยนะครับ แล้วมันก็ไม่เป็นธุรกิจ คุณเขาบอกว่าคุณทำธุรกิจที่มันขายได้แล้วเดี๋ยวคุณชอบเอง แล้วเสร็จแล้วคุณมีเงินเพิ่มนะ คุณเอาเงินนั้นน่ะไปเที่ยวไปดู Netflix ไปซื้อของไปอะไรก็แล้วแต่ อย่างนั้นจะ work กว่านะครับ ก็ผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยก็ไม่ต้องเริ่มต้นจากว่าเราชอบอะไรสุดๆอย่างเดียว แต่ต้องคิดถึงตลาดด้วยเพราะเราเป็นผู้ประกอบการนะ ถ้าถ้าเราทำชอบอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นงานอดิเรก เพราะว่าอย่างอย่างผมชอบตีพิกเกิลบอลเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่ใช่ผู้ประกอบการวันหยุด เพราะว่าผมไม่ได้รายได้จากการตีพิกเกิลบอลมีแต่รายจ่ายนะ ค่าคอร์ตนะ เพราะนั้นผมก็อาจจะไม่ได้เริ่มต้นว่าจะจะจะโหจะเอาพิกเกิลบอลมาเป็นผู้ประกอบการวันหยุด แต่ผมก็ทำผู้ประกอบการวันหยุด เช่น การเป็นวิทยากร การเขียนหนังสือ การทำพอดแคสต์อะไรพวกนี้ เสร็จแล้วเนี่ยมันมีรายได้มา ผมก็เอาเงินไปใช้ในการเช่าคอร์ต ซื้อไม้ตีพิกเกิลบอลอะไรเงี้ย อารมณ์ของคุณดิวคืออารมณ์นี้นะครับ สิบสาม ครับ เราควรลงทุน สอง สิ่งครับ ลงทุนในความรู้กับลงทุนในทรัพย์สิน อ่า นี่น่าสนใจนะครับ ลงทุนในความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าความรู้มันจะต่อยอด แล้วมันไม่หายไปไหน ไม่มีใครปล้นความรู้เราได้ แต่เราต้องคอยลงทุนเพราะความรู้มันมีวันหมดอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมลงทุนเยอะแยะเลยครับเพราะความรู้เอาตรงๆตอนนี้นะ หนังสือเนี่ยคือการลงทุนในความรู้ ค่าเข้าเรียนคอร์สผมไปเรียนคอร์สลิเนนเนี่ยคือการลงทุนในความรู้ อีกอีกส่วนหนึ่งครับคือทรัพย์สิน คือทรัพย์สินเนี่ยคุณดูอย่างที่บอกซื้อหุ้นก็ได้แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นนะที่คุณมีความรู้ดีคุณลงทุนไปเพราะมันจะช่วยคุณทำงานครับ ถ้าคุณลงทุนในความรู้เนี่ยคุณต้องเอาความรู้ไปไปใช้ต่อคุณถึงจะได้เงินมา แต่ถ้าเกิดคุณลงทุนในทรัพย์สินเนี่ยถ้าคุณเลือกได้ดีศึกษามาดีแล้วนะคุณอยู่เฉยๆเงินก็เข้ามาครับ คุณซื้อหุ้นตัวที่มันมั่นคงปลอดภัยแล้วก็มีกำไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีปันผลมาให้คุณเรื่อยๆทำทั้งสองอย่าง สิบสี่ ครับ คนที่ทำงานแบบมืออาชีพจะไม่ทำงานกันแบบครอบครัว เฮ้ย ต่างกันตรงไหน ครอบครัวไม่ดีหรือไง ไม่ใช่ครับ มันต้องแยกแยะ เอาง่ายๆนะทำงานมืออาชีพเนี่ยทำดีก็ดีทำไม่ดีก็ไม่ดี ถูกไหม คนนี้ไม่เหมาะก็ต้องย้ายหรือต้องจัดการ แต่ถ้าเป็นแบบครอบครัวเนี่ยเอ่อคุณรู้สึกไม่ชอบน้องน้องคุณแล้วคุณบอกว่างั้นเลิกกันเป็นน้องคุณได้ไหม คุณย้ายน้องคุณไปสถานอื่นได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราเอาครอบครัวมาปนกับธุรกิจมันก็จะวุ่นวายครับ ทั้งๆที่คนนี้ไม่เหมาะแต่ว่าเขาเป็นพี่เราเขาก็เลยต้องทำต่ออย่างเงี้ยหรออาจอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ สิบห้าครับอย่าทำอะไรเกินตัวข้อนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่เป็นกฎที่ผมพูดไว้แล้วนะครับว่า ลงทุนในผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยอย่าใช้เงินลงทุนเยอะมากหรือไม่ใช้เลยจะดีกว่าการทำอะไรเกินตัวเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากนะครับกดเกิดความกดดันสูงมากแล้วเวลาเราทำอะไรด้วยเต็มไปด้วยความกดดันเนี่ยเรามักจะทำได้ไม่ค่อยดีครับ สิบหกครับสองสิ่งที่ต้องระวังเมื่อเราอยากรวยคือความโลภและความประมาท คนอยากรวยทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าไม่ผิดหรอกที่อยากรวยแต่พอรวยแล้วระวังหนึ่งความโลภโอ้โหอันนี้ได้แน่ๆหุ้นตัวนี้ขึ้นแน่ๆธุรกิจนี้ลุยได้เลยนี่คือความโลภ ที่เราโดนพวกมิจฉาชีพหลอกเนี่ยส่วนใหญ่โดยโดยความโลภส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งคือเขาหลอกมาลงทุนหลอกอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งก็อยากรวยไง ก็โดนความโลภเข้าครอบงำอันที่สองคือความประมาท อันนี้ไม่ได้โลภหรอกแต่ว่าไม่ได้ดูให้ถี่ถ้วน ก็โอเคแหละ แต่ก็ทำทำไปเถอะทำทำไปเถอะเพื่อนเราบอกก็น่าจะ work อะไรเงี้ยเพื่อนก็ไม่ได้กะหลอกเราเนอะ ไม่ได้ทำให้เราโลภแต่ว่าเราประมาทไป แล้วเพื่อนเราก็อาจจะโดนโดนโดนไปด้วยอีกคนหนึ่งซื้อหุ้นโดยที่ไม่ได้ศึกษานี่คือประมาท ระวังทั้งสองสิ่งนะครับความโลภและความประมาท สิบเจ็ดครับมรดกที่ดีที่สุดที่พ่อแม่ให้กับลูกได้คือความรู้ประสบการณ์และวินัยทางการเงิน ผมพยายามนะส่วนตัวผมก็ไม่ได้เป็นแบบว่าจะบอกว่าเป็นพ่อแม่ที่แบบดีที่สุดในโลกไม่ใช่แต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องความรู้เนี่ยผมมักจะสนับสนุนสุดขีดลูกผมก็อยากเรียนอะไรถ้าผมพอสนับสนุนได้ผมก็ยินดี เราก็พยายามให้ให้ให้ได้ดีที่สุดประสบการณ์ก็ต้องพยายามให้เขาได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเขาเอง นั่นคือนั่นคือวิธีการให้ประสบการณ์หรือถ้าเราเห็น มีอะไรดีๆเราก็พยายามจะเสนอแนะ ว่าทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ลองดูไหมเพราะว่ามันก็เป็นประสบการณ์ของเรานะครับส่วนวินัยทางการเงินเนี่ยจริงๆก็ต้องต้องฝึกนะ เพราะว่าเรื่องการบริหารจัดการการเงินก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน สิบแปดครับลูกคือความรับผิดชอบของเราแต่ไม่ใช่ของของเรา คือเราเราทำให้เขาเกิดมาแล้วนะเราต้องรับผิดชอบในตัวเขานะครับ มีเวลาให้เขาสั่งสอนเขานะครับแต่ว่าอย่ามองลูกเป็นสินทรัพย์ของเรา ถ้าใครมองเป็นสินทรัพย์ของเราเนี่ยเราจะกำหนดชีวิตเขาเลยเธอต้องทำอย่างนั้นเธอต้องทำอย่างนี้เธอต้องทำอย่างนู้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วชีวิตที่ที่มีปัญหาครอบครัวเนี่ยหลายครั้งมันเกิดจากความคิดที่พ่อแม่ไปครอบงำลูกมากจนเกินไปผมไม่ได้บอกห้ามสอนนะครับผมไม่ได้บอกว่าห้ามแนะนำนะครับทำได้แต่ว่าอย่าทำในลักษณะที่คุณคิดว่าเขาเป็นตุ๊กตาที่คุณซื้อมา จะจับซ้ายหันขวาหันก็ได้นี่ส่วนตัวแล้วก็หลายคนก็แนะนำแบบนั้นนะครับว่าว่าผมก็ไม่เห็นด้วยกับการนำแบบนั้นลูกนอกจากมีความทุกข์แล้วบางทีลูกก็อาจจะต่อต้านเราด้วยซ้ำนะครับกลายเป็นโหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลย สิบเก้าครับความหวังคือแรงขับเคลื่อนแต่ความคาดหวังคือตัวฉุดรั้ง สองคำนี้ใกล้เคียงกันมากแต่ไม่เหมือนกันเลยนะ เราทำผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยเราหวังว่าจะรวย เราหวังที่จะช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยดีครับ มันเป็น motivation มันเป็นแรงขับเคลื่อน แต่ถ้าเราบอกว่าฉันทำแล้วฉันจะต้องรวยนี่คือคาดหวัง ไอ้พวกนี้คือฉุดรั้งเรานะ สร้างความเครียดเลยนะ ว่าฉันจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ คาดหวังว่าเธอจะต้องทำอย่างนั้น เธอจะต้องทำอย่างนี้ คาดหวังว่าลูกค้าจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ คุณไปคาดหวังสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ จิตใจเราก็แย่ครับ หงุดหงิดเซ็งแล้วก็เลิกนะ ก็ได้มา สิบเก้า ข้อเนาะที่เป็น ข้อคิดจากหนังสือชื่อสำเร็จนอกกรอบ เขียนโดยคุณดิววีรวัฒน์วลัยเสถียรก็เลยขออนุญาตหยิบมาฝากในรายการผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.